สวัสดีค่ะทุกคน Natty นะคะ แล้ววันนี้ที่มากับรถคันนี้เลยค่ะ Lexus RX 350 คันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าตัวรถเขาเนี่ยเดิมๆเขาไม่ได้มีหน้าจอสำหรับดูทีวีรายการต่างๆมาให้นะคะ คันนี้คุณลูกค้าก็เลยต้องการอัปเกรดให้คันนี้มีหน้าจอด้วย แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงก็อัปเกรดเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับพี่โต้งของเราค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่โต้งัคันนี้พี่โต้งอย่างแรกเนี่ยที่ได้ยินมาว่าคือคุณลูกค้าเนี่ยต้องการเพิ่มในส่วนของหน้าจอเพราะว่ารถเดิมเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าจอมาให้เนอะ
สวัสดีคร บ ถูกต้องคือรถด้วยระบบพื้นฐานของรถ Lexus คันนี้
ค่ะ
ก็จะมีหน้าจอที่เป็นแค่ display แสดงการทำงานของสถานีวิทยุหรือว่าการทำงานของเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ อ๋อ
เท่านั้นเอง ทีเนี้ย
แต่คือลูกค้าจะดูทีวีดู DVD ดูอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยเนาะ
ใช่อยากจะใช้แอปพลิเคชันให้เหมือนกับเทคโนโลยีทันสมัยขึ้นใหม่ขึ้น เช่นอยากจะดู YouTube อยากจะใช้ Map อยากจะดูทีวีออนไลน์อะไรพวกนี้ก็เลยต้องมาใช้เป็นเทคโนโลยีจอ
ค่ะ
Android เพื่อให้ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าครับ
คันนี้ก็คือเราใส่จอ Android เข้าไปติดตั้งไว้บริเวณตรงนี้เลยทุกคนดูใกล้ๆกันนี่จอ
ใช่
Android ของเราที่พี่ต้องบอกว่าเราเพิ่มเติมเข้าไปนะคะก็คือการใช้งานทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนการใช้งานแท็บเล็ต
แท็บเล็ตอันหนึ่งถูกต้องครับ
โอเค ตัวนี้เนี่ยขนาดกี่นิ้วคะ
ขนาดหน้าจอ 10 นิ้วจ้ะนี่ครับ
10 นิ้วเลยโอ้โห ดูกันเต็มตาไปเลยแล้วก็การใช้งานเหมือนแท็บเล็ตง่ายๆเลยเนาะ
มันแท็บเล็ตง่ายๆคือพื้นฐานของการจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆบนแท็บเล็ตหรือ Android ที่เราเรียกกันทั่วไปเนี่ยก็คือเรื่องแรกก็จะต้องมี Wi-Fi Hotspot
ค่ะ
เราอาจจะแชร์จาก Hotspot จากโทรศัพท์ขึ้นไปก็ได้
แล้วก็ยังใช้งานพวกวิทยุอื่นๆได้เหมือนเดิมด้วยเนาะ
ถูกต้องครับในความพิเศษของจอ Android เราเนี่ยก็จะมีภาครับวิทยุทั่วไปเหมือนตัววิทยุติดรถยนต์เครื่องหนึ่งสามารถฟังสถานีวิทยุ FM ได้ รองรับการต่อกล้องมองหลังได้อะไรต่างๆก็ค่อนข้างครบถ้วน
ทุกคนมันคือแท็บเล็ตที่ยิ่งไปกว่าแท็บเล็ต
connect กับโทรศัพท์ทางบลูทูธเพื่อใช้งานฟังเพลงจากโทรศัพท์เราเป็นทางบลูทูธเพื่อออกในระบบเสียงของรถก็ได้นะครับ
ก็คือเราจะใช้ผ่านพวก
ระบบ
Spotify พวกแอปพลิ่เคชันฟังเพลงต่างๆก็ใช้สั่งงานจากโทรศัพท์ซอสที่เรามีจากโทรศัพท์ได้เลยจากสมาร์ทโฟนได้เลยเนาะ
ใช ใช่ครับผม
ถัดมานะคะนอกจากในเรื่องของหน้าจอคันนี้ก็ได้อัปเกรดในเรื่องของระบบเสียงด้วยค่ะแล้วก็คันนี้อย่างที่เห็นกันคือเน้นติดตั้งในช่องเดิมๆเลยคันนี้เราใช้เป็นของอะไรบ้างคะในเรื่องของระบบเสียง
ก็เริ่มต้นจากเซตลำโพงทั้งหน้าและหลังเราจะใช้เป็นของ Prism แยกชิ้นรุ่น CS-168 นะครับแล้วก็ใช้
ค่ะ
DSP Amp ของ Venom 3.6 เป็นตัวควบคุมทั้งกลางแหลมชุดหน้าและชุดหลังแล้วก็คุมซับในยางอะไหล่ของ Prism อีกตัวหนึ่งด้วยครับผม
อือฮึ ค่ะก็คือแอมของ Venom เนี่ยเขาเป็นแอม
ที่เป็น DSP ในตัว
ที่มี DSP ในตัวนะคะก็คือตัวเดียวเนี่ยจบเลยตัวนี้เราสามารถขยายได้ทั้งลำโพงคู่หน้าคู่หลังแล้วก็ รวมถึงตัว Bass Box ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ control จาก DSP ของ Venom ได้เลย
แล้วก็ตัว Venom ตัวนี้เราติดตั้งตรงไหนเอ่ย
จะอยู่ใต้เบาะด้านซ้ายนะครับ จะเก็บซ่อนมิดชิดไม่เกะกะของการใช้งานในชีวิตประจำวัน
โอเคค่ะ ก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวนี้เนอะเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยการติดตั้งระบบ Bi-Amp ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแล้วค่ะทุกคน เราไม่ต้องติดตั้งแอมหลาย ๆ ตัว แล้วก็หา space ในการติดตั้งแล้ว ตอนนี้เรามีแอมที่เป็น DSP ในตัวแล้วก็ขนาดเล็กด้วย อย่างที่พี่โต้งบอกว่าเราสามารถติดตั้งซ่อนไว้ที่ใต้เบาะได้เลยเนอะพี่โต้งลำโพงคู่หน้านะคะ
ใช่
อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าเราติดตั้งในช่องเดิมๆหมดเลยค่ะ คือทุกๆอย่างของรถเนี่ยยังใช้งานได้ดังเดิม แล้วก็อย่างที่พี่โต้งบอกว่าตอนนี้เรามีในเรื่องของ sub ด้วย sub เราติดตั้งที่ไหนคะ
ซับเราก็จะติดตั้งในวงล้อยางอะไหล่ ซึ่งจะไม่ได้ไปเสียพื้นที่การใช้งานของลูกค้าเลย
โอเคเราไปดูกันดีกว่า
นะครับ ได้เลยครับ
ทุกคนและนี่ค่ะก็คือตำแหน่งในการติดตั้ง sub ในยางอะไหล่ของเราอยู่ที่พี่โต้งบอกเนอะ
ใช่ครับ คือเดี๋ยวนี้อย่างที่เรียนให้ทราบอะครับ
ค่ะ
sub เนี่ยจะสะดวกมาก เพราะว่าจะเป็น
ค่ะ
Active Sub ที่มี Power Amp ในตัว แล้วก็ดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อวางในล้ออะไหล่ โดยที่ไม่ต้องไปห่วงเรื่องพื้นที่ใช้สอยของลูกค้าแล้วพอเราติดตั้งลงไปด้วยการใช้งานของพื้นที่ด้านท้ายเนี่ยเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม
วางไว้บนนี้เลยนะคะ
นะครับลองปิดดู
ตรงนี้เราปิดมาตรงนี้ก็วางของทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลยนะพี่โต้งเนอะ
ใช่ยังเป็น standard อยู่เลย
โอเค
นะครับ
ก็เดี๋ยวนี้การติดตั้งมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะพี่โต้งแล้วก็
ใช่ครับการออกแบบของผลิตภัณฑ์ก็ทำมาให้รองรับกับรถในปัจจุบันมากขึ้น
ก็ตอบโจทย์ลูกค้าปัจจุบันที่แบบติดตั้งมินิมอลง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างคันนี้พี่ต้องใช้เวลาติดตั้งทั้งหมดประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ใช่ลูกค้า ถูกต้องครับ ถ้าติดตั้งก็ประมาณถ้าวันเดียวทั้งวันเต็มๆ น่าจะ cover หมด
ก็มาเช้าเย็นๆก็เสร็จแล้วเนอะ
เย็นๆก็เสร็จแล้วใช่ครับ ไม่ใช้เวลาไม่นาน
ทุกคนมันง่ายแค่นี้เองค่ะติดตั้งก็เราก็ติดตั้งในช่องเดิมๆได้
ครับผม
ต้องการมีหน้าจอที่เป็น Android ก็สามารถทำได้นะคะ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่นานด้วย เสร็จมาแล้วการใช้งานทุกๆอย่างของรถเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความบันเทิงในรถ Lexus RX 350 ที่เตรียมมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของความบันเทิงในรถยนต์ หรือว่ารู้สึกว่าระบบเดิมๆของรถยนต์ของคุณเนี่ยยังตอบโจทย์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็สามารถติดต่อมาที่เราค่ะ Rocket Sound เราอยู่ที่
ถนนรัชดาภิเษกปากซอย 36 ครับ
ค่ะแล้วเราก็เปิดให้บริการทุกๆวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์
02-792-9999
ค่ะหรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @SI Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้ชอบยังไง Subscribe ให้พี่กับพี่โต้งนิดนึงนะคะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ